สวัสดีครับ ตอนนี้เรามากินชาบูกันนะครับ เป็นชาบูเปิดกลางวัน ครับ เป็นร้านมาลองนะครับ ตอนนี้อยู่จอหอ เราไปดูในร้านนะครับ ครับผม ครับ วิวที่ร้านนะครับ หลังจากที่เราไปวัดสาราลอยมาแล้ว เราก็มาแวะกินข้าวกัน ครับ ที่นี่จะเป็นชาบูนะครับ สั่งหรือยัง เมนูนะครับของร้าน ครับผม เป็นบุฟเฟ่ต์ร้อยแปดสิบเก้าบาท
เพลงอะไร
มีน้ำซุปสองอย่าง เอาเนื้อวัว ขอดูหน่อยได้ไหม สั่งยัง เอาหมูเด้ง หมูนุ่ม หมึกกรอบกุ้งขาว
Letting loose, is that your hair down?
ฮะ เออเอา เอา เอาเลยเอาเลยสั่งเลย
Yeah, you're in the mood.
กุ้ง
Oh, to come unwound.
สอง
There's something in the air, something different about that smile you're wearing, girl. Yeah, what is it? When I think I know what's going on behind them brown eyes, you go.
บรรยากาศ ครับ เอาสองเลย โอเค ยังไงก็หมดเชื่อพี่ วันนี้ทรายบอกว่าทรายแบบ อดข้าวมาสี่วันติด เพื่อมาร้านนี้โดยเฉพาะ ใช่ไหมทราย ใช่ไหม
พูดหวานนี่คืออะไร
ข้าวโพดหวานก็คือข้าวโพด ข้าวโพดอ่อนน่ะ
ถ้าเขาพูดอ่อนแล้วคืออะไร
ก็ข้าวโพดอ่อนไง ข้าวโพดอ่อนๆที่
พูดอ่อนเนี่ย
อืม ไม่รู้เหมือนกัน ลองสั่งมาดูดิ แต่ใครรับผิดชอบอ่ะ โอเค ครับ ลองชมบรรยากาศที่ร้านนะครับ
น้องบะหมี่
ที่ร้านจะเป็นห้องแอร์นะครับ แบบ นั่งกินสบายแบบเย็นๆเลย ก็ ที่ชิกุวะนี่คืออะไรครับ
อาหารหมูชี
อ๋อ เอาเอาด้วย เอาด้วย
หนึ่งเหรอ
ใช่ โอเค หลังจากที่เราสั่งแล้วนะครับ เราก็รอเลยรอเลย โอเคครับพี่เขาเริ่มทยอยมาแล้วครับ น้ำซุปมาแล้วครับ จะเป็นแบบสองน้ำซุปสองอย่างนะครับ จะเป็นแบบต้มยำกับน้ำใส ใครเป็นคนนำมา ใครเป็นคนนำมาร้านนี้ครับ อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ ครับ จะเป็นหมูสไลด์นะครับ น่ากิน ตรงนี้จะเป็นเนื้อไหม ใช่เนื้อไหม น่าจะเป็นเนื้อครับก็จะเป็นจะเป็นเซตนี้จะเขาเขาจะให้ทางร้านจะให้มาเป็นเซตนะครับ น่ากินมาก เดี๋ยวเบนจะลองกินโชว์ดิบๆนะครับ แบบว่าทายอายกล้องมาก <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เดือดแล้วครับ อาหารก็พร้อม ไป เอาของใส่เลย ใส่ใส่เลย หยิบใส่เลย อันไหนก็ได้ มา เรามาเริ่มกันเลยครับผม ครับ อธิบายให้ฟังด้วยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง <laughs>
อร่อยมาก
โอ้โห กินต่อไม่รอแล้วนะ ข้างหน้าจะเป็นซุปน้ำดำซุปน้ำดำนะครับ ร้อยแปดสิบเก้าบาท ครับ ชุดแรกมาก็จะเป็นเบคอนสไลด์สามชั้นสไลด์ แล้วก็จะเป็นสามก็เป็นสันคอสันคอหมูสไลด์ เป็นเซตจานแรก นี่นะครับ กินไปจะครึ่งจานละจะเป็นเซตตัวนี้ครับผม
เดี๋ยวอันนี้มันคืออะไร
อันนี้หอยนางรม
กินได้ไหม
กินได้กินเลย นะครับผม
ต้องใส่ก่อนเลยค่อยกิน
ครับ
อันนี้ต้อง
น้ำจิ้มจะมีสองอย่างนะครับ
กินเลยว่าต้องใส่
ใส่แล้วอ่ะ
ใส่ไหน
อืมอร่อย
ต้มยำ อร่อย
อะไรพูด
ฮะ
อะไรพูด
อ่ะแค่
โอเคเดี๋ยว เราเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวของมาเพิ่มยังไงเดี๋ยวจัดการอีกทีนึง
Letting loose, is that your head down? Yeah, you're in the
อ่าเริ่มใส่ผักแล้วครับ
ใช้ เลอะ เลอะเทอะ
ช่องนี้น่าจะตั้งพันธิชาพาลุยนะครับดูละ พันธิชาบอกว่าต่อไปจะพา จะพาไปกินทุก อี พี เลย บอกว่ากินยังไงก็ไม่อ้วน เป็นไงบ้างทายอร่อยไหม อ๋ออร่อยมาก ของมาเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้โห เป็นเนื้อดีมากเลยครับ อันนี้จะเป็น เบคอนสามชั้นสไลด์ ครับผม อันนี้จะเป็นเนื้ออันนี้เป็นหมูนะครับ ถามว่าดีเลยครับผม ครับจะเป็นพวกปลาหมึกด้วยนะ ครับ นี่จะเป็นเนื้อนะครับเนื้อ เนื้อปลาหมึกปลาดอลลี่ เป็นหมูน่อง เลี้ยงไทยเล็กแหละ เขาอยู่ไกลเงี้ยนาเขาไปหวานแบบครับ อันนี้อร่อยซ้าย มันจะเป็นเบคอนเบคอนสามชั้นอันนี้เขาเรียกเบคอนสามชั้นสไลด์ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ของมาก็จัดลงเลย โอ้โห อะไรนี่ อร่อยครับผมมาเลยร้านมาลองครับอยู่ ทางมา โฮมการ์เด้นวิวสาโคกนะครับ ฝั่งจอหอ ร้านนี้อร่อย confirm ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ของมาก็จัดลงเลย โอ้โห อะไรนี่ อร่อยครับผมมาเลยร้านมาลองครับอยู่ ทางมา โฮมการ์เด้นวิวสาโคกนะครับ ฝั่งจอหอ ร้านนี้อร่อย confirm หลังจากกินไปชุดหนึ่งนะครับ พันธิชาบอกว่าขอเพิ่มอีก สวัสดีครับพี่ครับผม อร่อยแบบต้องเติมน้ำซุปกันเลยทีเดียว นี่เป็นซุปน้ำดำต้นตำรับนะครับ เหมือนจะสนุกนะครับ เอาละครับต่อไปนี้มียกสอง อร่อยบอกเลย บอกอร่อย
อยากกินไก่ไหม
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันต่อเลย เอาไปเล่นบ้านไหม
ไม่ต้องพูด
<laughs> โอ้โหแบบน่ากินมาก เป็นหมูสไลด์บาง
ลายแต่
อันนี้อร่อยครับน้ำจิ้มมีสามอย่างนะครับผม รสชาติดีครับรสชาติดีอร่อยมาก กำลังจะ โชว์ซีนโดนขโมยซีนเหรอ หมูสไลด์น่ากินมาก อ๋อนี่ก็ยังไม่อีก เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้สงครามสงบละอ๋อยังยัง ตอนนี้เราจะกินอะไรต่อ
ไอติม
ไอติมต่อ
ไอ ไอศครีม
สงครามที่นี่ไม่มีพันไม่มีวันสงบ เป้าหมายของเราคือ เป้าหมายของเรา ตั้งให้เขาแน่ ตั้งให้เขาเดิน โอเคเดี๋ยวเขาถ่ายตรงนี้แหละ ไปแล้วครับทีมงานเราไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เอาวานิลาวานิลาก็เอ่อสตรอเบอรี่ ครับ หลังจากที่เรา เรียบร้อยนะครับ ทีมงานกินได้สองยก แต่อร่อยมากครับน้ำ น้ำซุปเข้มข้น แต่มากินถือว่าคุ้มมากครับ อากาศดีมีห้องแอร์ นั่งกินชิวๆร้านสะอาด นะครับ บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ ผู้คนก็จะเริ่มทยอย ทยอยกันเข้ามา <coughs> ช่วงประมาณเที่ยงคนจะเยอะหน่อย นะครับ บรรยากาศของร้านนะครับผม <coughs> อากาศดีครับ อากาศเย็น มีแอร์ ร้านอยู่ที่จอหอนะครับ ทางมาตลาด สาโคกโฮมการ์เด้นนะครับ บอกเลยแนะนำร้านนี้ไม่ผิดไม่ไม่ผ่าน น่ามารับทาน มากันได้นะครับ ทีมงานของเราก็ยังไม่จบนะครับ ยัง ไปกินไอศครีมต่อ หลังจากที่เราลุยกันไปแล้วสองยก มาแล้วครับ ไอศครีม โอเค น่าจะเป็น ช็อตสุดท้ายแล้ว
ไม่มันอยู่แล้วนะ เนี่ยนะ ตอนนี้
โอเค ต่อไปเรากินไอติมกันนะครับ เนี่ยที่พันธิชาตักมาให้เรานะครับ โอเค แล้วจบรายการเลยแล้วเราก็ ไปหาเดินเล่นเย็นๆดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูว่า ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราจะให้พันธิชาออกทั้งหมดนะครับวันนี้ เพราะว่าพันธิชาเป็นเจ้าของวันเกิด <laughs> พันธิชาบอกพันธิชาจะจ่ายเอง ถึงกับเบอร์ โอเค ขออนุญาต กินไอศกรีมก่อนนะครับ ครับผม สรุปแล้วนะครับ วันนี้มา กินที่ ร้านมาลองนะครับ อยู่จอหอ รสชาติอร่อยมาก ตอนนี้ก็อิ่มกันแล้ว เดี๋ยว พา
จ่ายตังค์
เราไปจ่ายตังค์กันดีกว่า เจ้าของมันเกิดจ่ายนะครับวันเนี้ย ใจปั๊มด้วย ไปไปจ่ายเงินกัน ครับ ที่นี่เปิดทุกวันไหมครับ ครับ ที่นี่เปิดทุกวัน เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด ครับ สนใจมากันได้เลยนะครับผม เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าทุกวันนะครับผม ครับ ทางมาก็มาทางจอหอครับผม มาทางตลาดสะโคกครับผม ตลาดสดสะโคก ทางมา หมู่บ้านโฮมการ์เด้นวิว ครับผม เดี๋ยวไงเราเจอกัน อี พี หน้าครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ร้านมาลองครับผม
ร้อยแปดสิบเก้าบาท
ครับ เมื่อกี้ร้านมาลองอร่อยไหม
อร่อยมากนะคะ
ทรายอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ครับ สรุปนะครับว่า ร้านมาลองอร่อย ใครสนใจก็มากันได้เลยนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมง
ถึงสี่ทุ่มนะคะ
ใช่ปะถึงสี่ทุ่ม
ตอนนี้ร้อนมาก
โอเคครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวพันธิชาจะพาชิม เดี๋ยวรอชม อี พี หน้าว่าพันธิชาจะพาไปชิมอะไร แล้วติดตามนะครับ
เว้ย
อี พี นี้แค่นี้ก่อนครับ บ๊ายบาย